กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอดชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ ก่อนอื่นขอฝากเลยกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะ ทุกคนก่อนดูคลิปต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เริ่มต้นมากันพบกับเกม Candy Bonanza นะจ๊ะวันนี้ แอดพกมาพันสองนิดๆพันสองสามสิบเอ็ดนะคะ เกมนี้มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นตามนี้นะทุกคนโอ้ซึ่งก็หลากหลายเหลือเกินลูกอม candy ต่างๆนะ ตัวคูณสูงสุดเป็นคูณสิบนะคะ free spin ลงสามตัวหมุนฟรีสิบรอบ โอเค แล้วก็มาเริ่มต้นกันเลยแอดพกมาพันนิดๆหวังว่าจะได้ชม หวังว่าน้อง candy จะจ่ายเราบ้างนะ เจ็ดสิบสามสิบหมุนไปจ้า คูณสองแล้วไหลๆหน่อยไหลๆหน่อย โอ้โห ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลยคูณสองมาเท่านั้น ตัวคูณสูงสุดเป็นคูณสิบนะคะ ภาวนาให้น้องได้คูณไหลๆถึงคูณสิบวายลงสองตัวแล้ว แล้วสวยงามดอกนี้คูณสอง แต่ตัวจ่ายจ่ายถูกเหลือเกินกับเบ็ดสิบของเรา โอ้โห ไม่มีต่อ ต้องไหลๆต่อถึงจะบึ้มบั้มซัมเบ้ต้องจ่ายหนักๆจัดเต็มๆให้บ้างนะ โอ้โห หมดไปไม้สิบอย่างรวดเร็วค่ะ ขออนุญาตปัดขึ้นมายี่สิบสามสิบหมุนนะคะ พันสองไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้ โอ้โหแล้วดูจะเกลือไหมเนี่ย แอชชูก้าชูเกลือ แอชชูก้าชูเกลือ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ แอชชูก้าเป็นแอชโชเกลือนะจ๊ะ แอชชูเกลือ เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะไม่มีอะไรให้ดูเลยตอนนี้ได้แต่ลุ้นอย่างเดียวภาวนาภาวนาให้น้องแจกให้เรามั่งเอาตอนนี้ได้คูณสามแล้วสวยแต่ไม่มีไหลต่อโอ้ สีเขียวสองลงวายลงมาสองจ้าวสีชมพูได้มาแล้วยังไงต่อ ไม่ต่อมันต้องไหลต่อต่อต่อเนื่องอ่ะ เปลี่ยนมาเป็น Y Y ลงมาโอเคสีชมพูได้ไหมไม่ได้ โอ้สีชมพูสวยค่ะขอสีเขียวนั่นแหละ Y ลงมาสีเขียวไป เอ่อแล้วไม่มีอะไรต่อเลยอะโอ้ ตัว candy ต้องติดกันนะคะทุกคนหมดไปอย่างรวดเร็วไม้ยี่สิบเลยนะโอ้โห ไม้สามสิบสักสิบหมุนสามสิบหมุนก็อู้หู้เฮาไม่ไหวปะ น้องไม่จ่ายจริงหรอ ขอ bet สเปซสปาสัก bet เจ็ดแล้วกัน bet เจ็ดสามสิบหมุนไป เจ็ดสามยี่ bet สองร้อยกว่าเลยนะเธอโอ้โหจะไม่จ่ายเราเลยหรอก พีจีพีเกลือหรือเปล่าเนี่ยพีเจ จะทำงี้กับเราไม่ได้นะโอ้ไหลๆหน่อยได้ไหม โอเคเขียวลายเขียวลายต่อไม่มีเลยโอ้ น้ำตาจะไหล แอชชูก้าเป็นเป็นแอชชูเกลือแล้วนะคะตอนนี้ หลายหลายคนบอกว่าทำไมถึงแบบว่าไม่มีแบบ แตกหนักจัดเต็มก็ อยากจะบอกว่าดวงก็ไม่มีไงเธอ มีแต่คลิปแบบเกลือเกลือทั้งนั้นเลยอ่ะ เมื่อไหร่ที่ตั้งใจอัดคลิปมันมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำไม่ตามตามนะถ้าเกิดว่า สงสารนะชูก้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอ้ยช่างน่าสงสารเหลือเกินชีวิตฉัน โอ้ free spin ลงให้หน่อยก็ไม่ได้เอาสีเขียวหมดไปวายลงสองแล้วยังไงสีชมพูได้ปะ ปะได้อ่ะ โอ้ไหลๆต่อหน่อยเถอะ โอ้โหมันไม่ไหลอะเป็นไปได้แล้วเป็นไปแล้วลด bet ก็แล้วเพิ่ม bet ก็แล้วโอ้ยจักหยังเด้อ ขออภัยค่ะจะมาฟังไอ้ชุกบนนะ อุ้ยคูณสองอ่ะลงมาแล้วไม่มีไหลต่อเลย Candy Bonanza นะจ๊ะเป็น อย่าเรียกว่า candy เลยเป็นน้องซอลดีกว่าน้องเกลือ หลังจากหมดเกมนี้นะแอชูก้าอุ้ยดอกนี้ต้องสวยได้สามสิบเท่านั้นโอ้ยวายลงสามตัวสีเขียวสีฟ้าโอเค คูณสามได้คูณสี่ไหลต่อหนึ่งได้ไหมโอ้ยไม่มี เอา ได้ดูแล้วได้ดูแล้วฟีเจอร์ฟรี spin สิบหมุนฟรีโอ้ภาวนาเลยแตกในหน่อยได้ไหมแตกนอกยากแล้วเกิน ว้าวไปหนึ่งค่ะเหลือแปดหมุนคูณสอง หกหมุน อุ้ยสีชมพูเอาดอกนี้คูณสองคูณสองเป็นคูณสี่ สามสิบอุ้ยจ่ายถูกมากเลยอะ หนึ่งจุดห้าเอาได้มาเจ็ดจุดห้าโอเคคูณหกไหลหน่อยได้ไหมหมดที่คูณหกก็เหรอ ห้าหมุนเอา ห้าหมุนเอาคูณหกไหลต่อค่ะขอร้องราคาสีส้มได้ไหมอุ้ยไม่พอ โอ้ยเหลือสองหมุนสุดท้าย สีเขียวสีเขียวต่อสีเขียวต่อใช่ สีเขียวต่อสีชมพูได้เอา วายลงสามตัวสีฟ้าต้องได้แล้วป่ะโอ้ รางวัลก็โตดอกนี้คูณเก้า เก้าสิบหกคูณเก้าอะไรวะได้มาร้อยสิบสามเท่านั้น อะไรกันครับเนี่ย สีชมพู ต่อด้วยไม่มีต่อเลยอะ คูณสิบไปแล้วหมุนสุดท้ายจ่ายมาเหอะ ว้าวดอกนี้คูณสิบได้มาสามสิบ คูณสิบเอ็ดอู้ อีกทีได้ไหมอู้หมดแล้วอะ โอเค ถึงกับกั้นอกกั้นใจเลยนะเกมนี้โอ้รับมาสามร้อยเก้านั่นนะโอ้น้องจ่ายถูกมากเลยอะ กับไม้ห้าของเราแต่ที่แรก ปรับไปไม้สามสิบมันไม่แตกนะมาแตกไม้ห้านะ จริงได้เราต้องถอยอุ้ยวายลงกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า อุ้ยเดี๋ยว อู้จ่ายหน่อยได้ไหมอู้นั่นแหละ ไหลต่อขอจ่ายหน่อยอู้วายลงตั้งห้าตัวจ่ายเท่าเนี้ย สีเขียว โอเค สีอะไรต่อไม่มีแล้วอ่ะโอ้ย โอ้โหค่ะใช่ค่ะโอ้ขอขอวายลงอีกได้ไหมโอ้ไม่มีตัวต่อโอ้ดาวดาวสวยเลยดาวมีไว้เบิ่งว้าวได้มาคูณสาม เออขอตัวต่อไปหน่อยได้ไหมไม่มีเลยโว้ย อือหืออือหืออือหือเริ่มจะงอนแล้วนะน้องโบนันซ่า Candy Candy Bonanza โอ้โหไม่มีตัวจ่ายไหลต่ออีกสักนิดเอาสีฟ้าลงมาสวยๆขอ วายลงดาวโอเค ดอกนี้ได้มาคูณสี่ได้ยี่สิบแปดโอเครับมาก่อน bet หนักน้อยจ่ายนะคะทุกคนจ่าย bet ห้า ยังคงต่อชีวิตมาได้อีกเล็กน้อยเราควรจะเพิ่ม bet ดีไหม ขอลองเพิ่ม bet แล้วกันนะ bet สิบนะ Candy Bonanza ขออู้ดาวดอกนี้ได้มายี่สิบโอเค เออสีส้มอาสวยค่ะ ไม่มีวายต่อเลยอู้เสียดาย อู้สีชมพูสวยค่ะขอขอลงมาข้างดาวหน่อยได้ไหมดาวแถวหนึ่งโอ้ไม่มี โอ้เขียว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 สวยลงวายลงมาสวยสวยขอ นั่นแหละ ดอกนี้ได้สี่สิบสองเท่านั้นน่ะอู้แต่ก็ยังดียังได้มานะสำหรับไม้สิบนะคะรู้สึกไม้สูงสูงน้องไม่จ่ายเราจ่ายเบตต่ำๆแล้วกันเอา วายลงสวยส้มน้องส้มโอเค ไม่มีต่อแล้วโอ้โหทุกดอกเลยแอดกั้นหายใจลุ้นตามโอ้เขียวเขียวสวยๆ เอาไว้ลงสามตัวแต่ว่าไม่มีตัวติดกันเลยอ่ะ อือชมไม่ได้ชมแล้วเกลือ ต้องบ่น โอ้โหไหลต่อหน่อยไม่ได้เลยสีเขียวต่อด้วยวายลงน้องโอ้โหไม่มีอ่ะ โอ้การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงมีสติก่อนสตาร์ทนะทุกคน อย่าหาหัวร้อนนะคะโอ้ยไม่ลงมาทำไมตรงนี้เนี่ยวายโอ้โห สีชมพูนั่นแหละโอ้ไม่ไม่ต่อกันเฉยเลยโอ้ my god เอาเอาเอาดีลงมาก่อนลงมาก่อนสีสีโอ้ free spin ลงเอาโอเค free spin ลงสามตัวหมุนฟรีสี่หมุน ไป หวังว่ารอบนี้จะ กำไรขอคูณสูงสูงเลยเมื่อสักครู่เราได้คูณสูงสุดถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดหรือสิบสองไม่แน่ใจเอาห้าสิบหกอูตัวคูณไม่มีโอ้วายลงห้าตัวต้องจ่ายไหมนั่นแหละ อีกดอกเอ้าสวย ขอขออะไรก็ได้ที่มันติดกัน <laughs> โอเค แล้วรางวัลก่อนโอ้ยใจหายจะคว่ำ หมุนกับคูณสี่อุ้ยสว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 ยคูณสี่ไหลไหล เขียวเขียวไม่มี เอาสีส้มสวยค่ะขอต่อเลยหน่อยได้ไหมสีชมพูไหลลงมา ไม่ถึงห้าตัวนะคะ โอ้โหสีเขียวสวยขอสีส้มไหลลงมาแถวสองหน่อยไว้ก็ได้ติดติดกันหน่อยโอเคอู้บึมบัมดอกนี้คูณเจ็ดสามร้อยแปดสิบห้าโอเค เออ ขอสีอะไรดีเนี่ยนึกไม่ออกเลยสีชมพูติดกัน อุ้ยดอกนี้ต้องสี่ร้อยปะ สามร้อยกว่าสามร้อยกว่า เมกามาแล้วรางวัลเมกาอู้สี่ร้อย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  ห้าร้อยไปเลยห้าร้อยไปเลยโอเคห้าร้อยหกสิบเอ็ดโอ้ต่อชีวิตเลยชูก้ามาอีกนิดนึง สามหมุนสามหมุนอุ้ยต่ออีกนิดนึงได้ไหมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอ้ไม่ลากยาวเลยอ่ะอีกสามหมุนขอคูณสิบห้าเลยได้ไหม อู้ดอกนี้สวยคูณยี่สิบสองร้อยเออคูณสิบได้เป็นสองร้อยคูณสิบเอ็ดดอกนี้ขอจ่ายหนักๆร้อยสามสิบสอง โอเคโอ้ยหายใจไม่ทัน สามร้อยสามสิบสองโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้สวยขออีก หนึ่งหมุนสุดท้ายคูณสิบสอง ไม่มีตัวจ่ายไปไม่ได้อู้ดอกนี้สวยสี่สิบห้าคูณสิบสองห้าร้อยสี่สิบโอ้โหงามเงาวายลงห้าตัวหกตัวจ่ายปังๆหน่อยได้ไหมเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้กำไรเรากลับมาแล้วโอ้ชัวร์เลยดอกนี้กำไรแน่นอน โอ้ยหายใจไม่ทันเลยทีเดียว ลุ้นนะคะลุ้น ทีแรกว่าจะเกลือซะแล้วโอ้โหเกือบจะได้เป็นเกมหนึ่งในเกมที่อาชูก้าจะแวนแล้วนะ รางวัล mega super mega ต้องมา อู้ดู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  พันอุ้ยพันห้าสิบห้าโอ้ยพันห้าร้อยกับอีกสิบห้าซึ่งเป็นครั้งแรกที่แอดได้จากเกมนี้ ชนะรางวัลหมุนฟรีอย่าบอกว่าหมุนอีกเหรออู้ยังคงเหลือเก้าหมุน โอ้โห อ๋อ free spin ลงมาตะกี้ได้หมุนฟรีมาอีกสี่หมุนโอเคโอเคโอเคไหลต่ออย่างต่อเนื่องมาอีกโอ้โหเลิศเลยร้อยห้าสิบคูณสิบหกโอ้ยนี่มันคูณอย่างนี้แต่ทีแรกก็รักตายแล้วโอ้ย Candy Bonanza นะจ๊ะลูกรักแล้วตอนนี้กลายเป็นลูกรัก number one แต่ต้องจ่ายหน่อยโอ้สิบหกคูณอ้าวสองร้อยห้าสิบหกกำไรทุกดอก ต้องกำไรแปดขอไหลต่อ ไหลต่อหน่อยโอ้โหไม่มีตัวต่อเอาเขียวน้องเขียวก็ได้ ขอโอ้โหขอเคลียร์ระเบิดได้เมื่อกี้นะ มันไม่มีฟีเจอร์ระเบิดโอ้ลืม เสียดายวายสองตัวข้างล่างอ่ะโอ้ดอกนี้แต่คูณเราไปไกลถึงคูณสิบเก้านะคะการันตีว่ากำไรทุกดอกแน่นอน โอเควายวายล็อกอยู่สี น้องดาวน้องดาวตัวจ่ายแพงด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหมกำไรทุกดอกรางวัลก้อนโต สามร้อยสี่ พามโอเค ไปต่อคูณยี่สิบเธออู้ล็อกวายงามเงาวายอยู่นานๆอู้นี่แหละดอกนี้หนึ่งสองร้อยยี่สิบขออีกดอกได้ไหม โอ้รางวัลก็โตทุกดอกโอ้ยขออย่างนี้เถอะขออย่างนี้ทุกดอกเลยได้ไหมขออย่างนี้ทุกรอบที่เล่นได้ไหม ไม่ใช่เกลือทุกรอบนะขออีกได้ไหมอ่ะโอ้เธอ หมุนสุดท้ายแล้วจ่ายงามๆยี่สิบเอ็ดเอาสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดล็อกวายลงมาสีชมพูสวยๆค่ะดอกนี้สิบห้าคูณยี่สิบสองสามร้อยขอสีเขียวอีกเขียวอะไรลงมา โอ้โหไม่พออ่ะสีเขียวไม่ติดกัน สามร้อยสามสิบดอกนี้รวมเท่าไหร่เนี่ยรวมรางวัล mega สี่ร้อย super แล้วไหมต้อง super mega ไหม ปามปามพามพาม สี่หมุนเมื่อสักครู่นั้น หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า เอาดอกนี้รับมาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโอเคถือว่าปังอยู่ หมุนสุดท้ายไปแล้วรวมๆแล้วยี่สิบหมุนฟรีเลยนะคะรับมา สี่พันแปดร้อยสามสิบ กำไรสิครับผมกำไรพกมา สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้โอ้กำไรแล้วมาไกลแล้วด้วยจากที่แรกแบบก็คือกระหายเกือบลงแล้วนะเหลือแต่ เหลือแต่ ห้อยกับรอยยิ้มแล้วนะคะเหลืออยู่เจ็ดร้อยนิดๆตอนนี้กลับมาแล้วเป็น ห้าพัน กว่าแล้วอืมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไปต่อนี้มันจะบึ้มบัมซัมเบ้ไหมอะ แต่น้องเสือจ่ายเด็ดเบ็ดต่ำแล้วแอดพอใจเท่านี้ดีกว่ากำไรแล้วต้องถอยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจคอมเมนต์ขอเกมกันเข้ามาได้นะคะอารมณ์ดีแล้วนะจ๊ะมีทุนแล้วขอบคุณสำหรับอ่า ขอบคุณสำหรับคนที่ขอเกมนี้เข้ามาแล้วกันนะคะเป็นว่าวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสวัสดีค่ะ